จริงจริงครับจริง ให้ดูยังไงดีอะอย่างที่มีคนมาถามผมนะครับใน live stream ว่าผม setup ยังไงเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราพาไปดู setup ของ live stream กันนะครับว่าผมมีอะไร setup ยังไงบ้าง ก็เริ่มอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีกล้องเนาะกล้องนี้ก็คือกล้องที่ถ่ายอยู่เนี่ยแหละ แล้วก็ต่อกับ Capture Card เนาะตัว PC ที่ใช้ live stream เนาะก็เป็นตัวที่เคยทำคลิปไปแล้วเนาะเดี๋ยวขึ้น ไว้ข้างบนไม่รู้บนนี้หรือบนฝั่งนี้เนาะ Linux เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันเนาะว่าเราเซตอะไรกันยังไงกันบ้างไปดูกัน ก็ก่อนจะไปดูเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปดูกัน อ่ะอันนี้ก็เป็น System Info นะไม่รู้มองเห็นชัดไหมเนาะก็จะมี Linux Mint นะที่ตามที่เคยบอกไปในไลฟ์เนาะ ก็มี Cinnamon เนาะเวอร์ชันเท่าไหร่ kernel เวอร์ชันอะไรเนาะแล้วก็อันนี้ตามสเปคที่เคยบอกไปเนาะ แล้วก็ส่วนตัว Live Stream เนาะก็จะมีจริงๆมันจะมีการ์ด capture อีกตัวหนึ่งนะแต่พอดีเราถอดกล้องมาใช้เนาะไมค์ก็คือต่อตรงกับตัวคอมเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นภาพ ที่ส่งไป live stream เนาะ ก็จะเป็นโหมดก็จะมีภาพนี้เป็นจอที่ขึ้นเนาะอันนี้เป็นจอที่เตรียม prepare เนาะ ก็จริงๆก็จะมีกล้องตรงนี้แล้วแต่ว่ากล้องเราเอามาถ่ายอยู่เนาะเพราะว่าอยากให้เห็นทั้งหมดก็เลยไม่ได้ใช้ OBS อัดก็เลยใช้เป็นเอากล้องมาถ่ายแทนเนาะจะได้เห็นครบๆเนาะ ได้เห็น setup แล้วก็มีพวกแบบว่า setup ต่างๆที่นี่เห็นปะ ต่างๆที่เซตไว้เนาะจะมีทั้งแบบที่หน้าเต็ม แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ต่อไว้ก็เลยเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอเนาะถ้าเราเปลี่ยนก็ประมาณนี้เนาะ ก็สุดท้ายก็ถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ